เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยวสภาพดีราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้เปิดมาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเอง ห้าแสนเก้าหมื่น บาทก็มีบ้านของตัวเองได้แล้วครับ เป็นบ้านเดี่ยวๆนะครับ ไม่ใช่ทาวน์เฮาส์มีพื้นที่เหลือรอบบ้านเลย ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบาย ตัวที่ดินสูงถมสูงกว่าถนนเล็กน้อยครับกำลังสวย อาจจะปรับปรุงภูมิทัศน์นิดหน่อยครับ ไม่มีคนอยู่เลยต้นไม้ขึ้นนะครับ น้ำไฟประปาบ้านเลขที่พร้อมครับ ภายในมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ สภาพดิบๆเลยคือเพิ่งสร้างใหม่ครับ ยังไม่ได้ทำสี ก็ไปทาสีรีโนเวทนิดหน่อยสวยใหม่แน่นอนครับ ทาสีปูกระเบื้อง อยู่ได้เลยครับ หน้าต่าง ไฟประตูมีครบเหลือแค่ทาสีกับปูกระเบื้องครับ ฝ้ากระตีเรียบร้อย แต่ละห้องครับ บ้านเลขที่พร้อมครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง พร้อมโอน แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ น้ำไม่ท่วมครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า หาของกินง่ายครับ ไม่เปลี่ยว ราคาคุ้มๆ ซื้ออยู่อาศัยเก็บเก็งกำไรปล่อยเช่าก็เหมาะเลย สนใจติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ